อายุสบายดีทุกคนสบายดีหรือว่าสวัสดีเช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้เฮามาอยู่กับไฟคือเก่า Souliya S V ทุกคน มื้อนี้เฮาจะมาสอนตั้งห้าง ที่หลายๆคน ขอเข้ามาทุกคนก็คือตั้งผานสี่เด้อ ผานสี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นห้างวิษณุเด้อทุกคน อ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันทุกคนการตั้งห้างไทย นี่ ไทยให้สั้นให้ถึงพูนทุกคน เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่า ตั้งกันจั่งใด และก็ไถกันจั่งใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันมา ตอนนี้แม่นเราเราบ่ได้ตั้งเด้อทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะตั้งเด้อ เดี๋ยว แรกๆก็เอาอันนี้ขึ้นก่อนทุกคน เอาขึ้นก่อน เออไม้ข้างนั้นมา ไม้สู้ค้างเบื้องซ้ายเข้ามาทุกคน เออได้ได้ละ เอาละเดี๋ยววางเบิ่งก่อน ไม้แล้วเราก็วางเบิ่งทุกคน วางเบิ่งแล้วก็มาจับเบิ่งโซ่ค้างเบิ่งนี่ โซ่ค้างเบิ่งนี่นี่เราต้องเฮ็ดให้มันยานแด่หน่อยหนึงเด้อทุกคน นี่ วางมันนี่เออยานส่ำนี้กำลังดีทุกคนเออนี่แหละ กดน้องแนงน้องแนงน้องแนงจังซี่แหละเออแล้วมาเบิ่ง มานี่จุดสังเกตง่ายตัวนั้นเด้แกนกลาง จุดสังเกตที่เราเบิ่ง การตั้งทุกคน นี่เลยเด้อ เบอร์ขัดถ่ายทุกคนเบอร์ขัดถ่ายเบอร์ขัดถ่าย เบอร์ขัดถ่ายโอ้ยบ่เห็นดิ เบอร์ขัดถ่ายแม่นแน่เฮาซื้อ เสาค้างสายเด้อเสาค้างสาย แล้วเรามาเบิ่งสังเกตอีกบัดหนึ่งทุกคน ตั้งไทยให้มันกำลังดีนี่ก็คือเห็นบ่ ทุกคนเห็นบ่เบอร์กุก เบอร์กุกเขาจำเห็นบ่ แล้ว เป็นเบอร์ถ่ายนะ แล้วเบอร์กุกจะขึ้นประมาณสามนิ้วเห็นบ่ เออขึ้นส่ำนี้กำลังดีทุกคนเห็นบ่ ขึ้นสามนิ้วกำลังดี นี่ แล้วก็แกนกลางนี่ เราก็ปรับ ปรับนี่ถ้าว่ามันปรับฟืดทุกคนเห็นบ่ปรับฟืดสิเอ้ยเอ้ยเอ้ยสิเราก็ ยกอ่าตัวนี้ขึ้นได้หน่อยหนึง ยกขึ้นหน่อยหนึงเบิ่งเด้อพอยกขึ้นหน่อยหนึง นี่เห็นบ่ ยกแล้วมันก็กดนี่ ทางไหนเออพอละพอละ นี่ทุกคน ไทยแบบนี้ นี่เห็นบ่แกนกลาง แกนกลางค่อยไทยทุกเทื่อถ้าไทยให้เก่าก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่แหละให้เก่าค่อยปรับส่ำนี้ ถ้าให้ใหม่ก็ปรับเข้ามาประมาณนี้ นี่แกนกลาง แล้วก็ ทางนี้ค่อยเอาลงสามสิบแคลเด้อทุกคนเออตัวนี้สามสิบแคล นี่นี่ อันนี้ สัวข้างซ้ายเห็นบ่ ประมาณงวหมู่หนึ่ง นี่ อันนี้แม่นวิธีปรับหางไถเด้อทุกคน เดี๋ยวเราเบิ่งการไถกันบัดนี้ เราเบิ่งเด้อทุกคน เราปรับแล้วล่ะ ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้ ไถนี่มันจะ บ่เกี่ยวกับปรับหางแบบนั้นแบบนี้อีกทุกคน สำคัญมันสำคัญอยู่ที่แบบเราตั้งหน้าไร่ ก็คือแบบ เราเฮ็ดของไทยเนี่ยปรับของไทย เอ่อปรับหางในประมาณนี้ทุกคนเรื่องนั้นก็คือปรับของไทยเอาถ้าว่า ให้ไทยอ่อนก็คือไทยเอียงซ้ายเนาะถ้าว่าดินแข็งก็คือไทยเอียงขวาปะไว้ โอเคทุกคนเบอร์โทรฮันเดอร์ สนใจอิหยังก็ติดต่อมาได้ติดอยู่ข้างรถนั่นแหละเอ้า เอจะไว้ เดี๋ยวเราจะลองไถเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อทุกคนหาเบิ่งเอาเด้อ มาเบิ่งปรับไถแล้วแล้วบัดนี้ไถบัดนี้มาเบิ่งว่าจะเป็นจังไดมา โมเด้อ เบิ่งมันเป็นจัง มื้อนี้เรามาเบิ่งการตั้งห้างทุกคนนี่ของไทยซื่อๆลากติดหัวจำตีนเลยมาเบิ่งซื้อบ่ซื้อเบิ่งเอานี่แม่นบ่ทุกคนแล้วก็ขี้ไทย นี่แหละบ่แม่นขี้ไทยเนาะเออแม่นแหละขี้ไทยทุกคนเออคำศัพท์อ่าทางฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นขี้ไทยเด้อฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นอิหยังเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่เบิ่งแต่เนื้อดิน แล้วก็เบิ่งของไทย